มงคลที่ 28 เป็นคนว่าง่าย คนเป็นอัมพาตแม้จะมีของดีอยู่ วางอยู่รอบตัว ก็ไม่อาจหยิบฉวยนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ฉันใด คนหัวดื้อว่ายากสอนยาก แม้จะมีครูบาอาจารย์ดีวิเศษแค่ไหน ก็ไม่สามารถถ่ายทอดอวิชชา คุณความดีมาใส่ตัวได้ฉันนั้น คนว่าง่าย คือใคร คนว่าง่ายสอนง่าย คือคนที่อดทนต่อคำสั่งสอนได้ เมื่อมีผู้รู้แนะนำพร่ำสอนให้ ตักเตือนให้โดยชอบธรรมแล้ว ย่อมปฏิบัติตามคำสอนนั้นด้วยความเคารพอ่อนน้อม ไม่คัดค้านไม่โต้ตอบ ไม่แก้ตัวโดยประการใดๆทั้งสิ้น คนบางคนอดทนอะไรได้สารพัด ทนแดดทนร้อนทนความลำบากตากต่ำ ป่วยไข้ไม่สบายแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น แต่ทนไม่ได้เมื่อมีใครมาแนะนำสั่งสอนตักเตือน จะเกิดความรู้สึกคับแค้นโต้ตอบหักล้างขึ้นมาทันที เพราะเขามีเชื้อหัวดื้อ ว่ายากสอนยากอยู่ในตัว หากว่าเดิมเป็นคนโง่อยู่แล้วก็สุดแสนจะเข็ญ หากว่ามีความฉลาดอยู่บ้างก็แสนจะตะบึงตะบัน กลายเป็นคนอัมพาตทางใจ รับคุณความดีจากใครไม่ได้ ดังนั้น เราจงมาเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายกันเถิด ลักษณะของคนว่าง่าย คนว่าง่ายสอนง่ายมีลักษณะสังเกตอยู่ได้ 11 ประการ คือ 1. ไม่กลบเกลื่อนเมื่อถูกว่ากล่าวตักเตือน ไม่แก้ตัว ไม่บิดพลิ้ว ยอมรับฟังด้วยความเคารพ 2. ไม่ยอมนิ่งเฉยเมื่อถูกตักเตือน พยายามปรับปรุงแก้ไข ปฏิบัติตามคำแนะนำนั้น 3. ไม่มีจิตเพ่งคุณเพ่งโทษผู้ว่ากล่าวสั่งสอน คือไม่คอยจับผิดท่าน แต่รับฟังโอวาทด้วยดี 4. เอื้อเฟื้อต่อคำสอนและต่อผู้สอนเป็นอย่างดียิ่ง คือยอมทำตามคำสอนนั้นและเชื่อฟังผู้สอนเป็นอย่างดี ทำให้ผู้สอนมีเมตตาเกิดกำลังใจที่จะสอนต่อไปอีก 5. เคารพต่อคำสอนและ ต่อผู้สอนเป็นอย่างดียิ่ง ตระหนัก ดีว่าผู้ที่เตือนคนอื่นนั้น นับว่าเสี่ยงต่อการถูกโกรธมาก ดังนั้นการที่มีผู้ว่ากล่าวตักเตือนเรา แสดงว่าเขาจะต้องมีคุณธรรม มีความเสียสละ มีความเมตตาปรารถนาดีต่อตัวเราจริงๆ จึงต้องมีความเคารพต่อคำสอนและตัวผู้สอนเป็นอย่างดียิ่ง 6. มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างดียิ่ง ไม่แสดงความกระด้างกระเดื่องโอหัง คิดว่าตัวเองดีอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว 7. มีความยินดีปรีดาต่อคำสอนนั้น ถึงกับ เปล่งคำว่าสาธุสาธุรับฟังโอวาทนั้น คือดีใจอย่างยิ่งว่าท่านกรุณาชี้ข้อบกพร่องของเราให้เห็น จะได้รีบแก้ไข เหมือนท่านชี้ขุมทรัพย์ให้มีจึงเปล่งวาจาขอบคุณไม่ขาดปาก 8. ไม่ดื้อรั้น คือไม่ดันทุลังทำตามอำเภอใจทั้งๆที่รู้ว่าผิด แต่ทำไปตามความถูกต้อง เมื่อผิดก็ย่อมแก้ไขปฏิบัติไปตามสมควรแก่ธรรม 9. ไม่ยินดีในการขัดคอ ไม่พูดสวนขึ้นทันที มีความประพฤติชอบเป็นที่พอใจที่ปรารถนา 11. มีปกติรับโอวาทเอาไว้ดีเยี่ยม ตั้งใจฟังทุกแง่ทุกมุมไม่โต้ตอบยิ่งไปกว่านั้น ยังประวารณาตัวไว้อีกว่าให้ว่ากล่าวสั่งสอนได้ทุกเมื่อ เห็นข้อบกพร่องของตนเมื่อใดก็ให้ตักเตือนได้ทันที 11. เป็นผู้อดทนแม้จะถูกว่ากล่าวสั่งสอนอย่างหยาบคายหรือดุด่าอย่างไรก็ไม่โกรธ อดทนได้เสมอเพราะนึกถึงพระคุณของท่านเป็นอารมณ์ โดยสรุปลักษณะของคนว่าง่ายสอนง่าย สรุปได้โดยย่อ3ประการคือ 1. รับฟังคำสั่งสอนด้วยดีไม่กลบเกลื่อนไม่แก้ตัวไม่เถียงไม่ขัดคอ ไม่โต้กลับ ไม่จ้องจับผิดท่าน 2. รับทำตามคำสั่งสอนด้วยดีไม่ดื้อรั้นดันทุลัง ไม่รีรอไม่อิดออดกระบิดกระเบือน 3. รับรู้คุณผู้สอนอย่างดีไม่โกรธไม่คิดลบหลู่คุณท่าน อดทนได้แม้ ถูกว่ากล่าวสั่งสอนโดยหยาบคายไม่ว่าผู้สอนนั้นจะ เป็นผู้ใหญ่กว่าซึ่งเราทำใจยอมรับได้ง่ายเป็นผู้เสมอกันซึ่งเราทำใจยอมรับได้ยากขึ้นเป็นผู้น้อยกว่าซึ่งเราทำใจยอมรับได้ยากที่สุด ประเภทของคนว่าง่ายโดยทั่วไปเรามักเข้าใจกันว่า คนที่เชื่อฟังผู้อื่นไม่เถียงทำตามที่ท่านสั่งสอน คือคนว่าง่ายซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องนัก เพราะคนที่มีลักษณะดังกล่าวยังอาจแบ่งออกได้เป็น3ประเภทตามสาเหตุที่ทำให้คนเป็นคนว่าง่ายนั้นดังนี้ 1. ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ได้คือคนที่เห็นแก่อามิสรางวัล จึงว่าง่ายเช่นลูกเชื่อฟังพ่อแม่เพราะอยากได้มรดก ลูกน้องเชื่อฟังเจ้านายเพราะอยากได้รางวัลพวกนี้เป็นคนว่าง่ายเทียมจัดเป็นพวกคนหัวประจบ 2. ว่าง่ายเพราะขาดความเชื่อมั่นในตนเอง คือไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองไม่มีความคิดเป็นของตนเองใครบอกให้ทำอะไรก็ทำ ชวนเรียนหนังสือก็เรียนชวนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวชวนดื่มเหล้าก็ดื่ม ชวนเล่นการพนันก็เล่นชวนไปวัดก็ไปดึงไปไหนก็ไปด้วยเป็นพวกที่เรียกว่าคนหัวอ่อน เป็นคนว่าง่ายเทียมอีกเหมือนกันจะเป็นพวกคนโง่ 3. ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ความดีคือคนที่ยึดถือธรรมะเป็นใหญ่ เห็นแก่ธรรมจึงว่าง่ายต้องการปรับปรุงแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น เมื่อมีผู้ว่ากล่าวตักเตือน ชี้ข้อบกพร่องให้จึงพร้อมรับฟังด้วยดี ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเด็กกว่าก็ตาม จัดเป็นพวกว่าง่าย ที่แท้จริง เหตุแห่งความว่ายาก สาเหตุที่ทำให้คนเราว่ายากสอนยากมีอยู่16ประการคือ 1. มีความปรารถนาลามกเช่นอยากรวยจึงไปค้าฝิ่นค้าเฮโรอีนเล่นการพนันค้ายาบ้าใครห้ามก็ไม่ฟังอยากได้ยศได้ตำแหน่งสูงๆ จึงทับถมเพื่อนร่วมงานกลัวเขาได้เกินหน้าใครตักเตือนก็ไม่ฟัง 2. ชอบยกตนข่มท่านหลงตัวเองว่าวิเศษกว่าคนอื่น ไปถึงไหนๆก็คิดแต่ว่าตนเก่งใครๆก็สู้เราไม่ได้ทำให้เกิดความทะนงตน ดื้อใครเตือนก็ไม่ฟัง 3. มีนิสัยมักโกรธ พอมีใครเตือนใครสอนก็โกรธขึ้นมาทันทีทันใด พอเตือนครั้งสองครั้งก็มีอาการขึ้นมาทีเดียว รู้แล้วนะ มาพูดเซ้าซี้อยู่ได้เดี๋ยวไม่ทำเลยแล้วก็หน้าหงิกหน้างอหน้านิ้วคิ้วขมวดคนพวกนี้ว่ายาก 4. มีนิสัยผูกโกรธ คือไม่ใช่โกรธธรรมดาแต่ใครทำให้โกรธน้อยหน่อยก็เก็บ ผูกติดเอาไว้ในใจเป็นปีๆ คนพวกนี้ยิ้มไม่ค่อยเป็นหน้าบึ้งทั้งวันใครเตือนเข้าหน่อยเหมือนจะแยกเขี้ยวเข้าไล่งับทีเดียวไม่ยอมรับฟัง 5. มีความรังเกียจเหยียดหยามเพราะโกรธเพราะฤทธิ์โกรธคือไม่ใช่แค่หน้าบึ้งเฉยๆแต่พอโกรธ ใครเตือนทำให้ไม่พอใจก็แสดงอาการรังเกียจเหยียดหยามขึ้นมาทันทีเช่น กระทืบเท้า กระแทกประตูโคมคามสะบัดหน้าหนีถมน้ำลาย 6. คิดต่อว่าต่อขานคือพอมีใครตักเตือนเข้าแล้วก็เกิดอาการคันปากยิบยิบขอให้ได้ต่อปากต่อคำแล้วจึงจะสะสมใจเช่นไปวัดมีคนเตือนให้แต่งตัวให้เรียบร้อย ก็ตอบทันทีว่ามันหนักหัวใคร เรื่องอะไรเรื่องของเรา เป็นเสียอย่างนั้นอะไรแบบนี้ชอบพูดคำที่ทำให้ ใกล้ต่อความโกรธไม่รับฟังคำแนะนำตักเตือน 8. คิดโต้แย้งคือ เมื่อมีผู้แนะนำตักเตือนให้เห็นข้อบกพร่องของตนแล้วก็รีบโต้แย้งแก้ตัวทันทีเช่น ไปหาผู้ใหญ่แล้วแต่งตัวไม่เรียบร้อยพอมีคนเตือนก็แย้งทันทีว่าชอบแต่งตัวตามสบายไม่เสแสร้งแกล้งทำเป็นเสียอย่างนั้น 8. คิดตะเพิด คือไม่สงบปากสงบคำ รับเอาคำแนะนำจากผู้หวังดี แต่กลับพูดจาละลานเขาเช่น คุณนี่วันๆดีแต่นั่งจับผิดชาวบ้านเขาหรือไง ตะเพิดเขาส่งไปเลย 9. คิดย้อนคือนอกจากไม่ฟังคำ แล้วยังพูดย้อนให้เขาเจ็บใจเช่นคุณไม่ต้องมาสอนฉันหรอกนะฉันรู้จักเอาตัวรอดได้ ไปสอนสามีคุณลูกคุณเถอะ พูดย้อนเขาได้แล้วจึงจะสะใจ 10. คิดกลบเกลื่อน คือพอมีใครพูดถึงข้อบกพร่องของตัว ก็พูดกลบเกลื่อนเฉยๆออกไปเรื่องอื่นไม่ยอมรับกลัวเสียหน้า 11. คิดนอกเรื่อง คือเมื่อมีคนเตือนแล้วกลับมองเจตนาเขาไปอีกแง่หนึ่ง ว่าเขาเตือนเพื่อหวังผลประโยชน์กลายเป็นคนมอง โลกในแง่ร้ายจึงไม่ยอมรับฟัง 12. คิดปิดบังซ่อนเงื่อน คือเมื่อไปทำอะไรผิดมาแล้วไม่ยอมเปิดเผย จึงกลายเป็นคนมีชนักติดหลัง ใครพูดอะไรนิดหน่อยก็หวาดสะดุ้งกลัว เกรงเขาจะได้รู้ความผิดของตัว จึงมีใจขุ่นมัวอยู่เสมอ ไม่เป็นอันตั้งใจฟังอะไรได้ กลายเป็นคนว่ายากสอนยาก 13. คิดลบหลู่ตีเสมอ คือเป็นคนไม่มีความกตัญญู ใครทำความดีไว้กับตัวก็พยายามลบหลู่ตีเสมอ เหยียบย่ำเขาลงไป เพราะเกรงจะเสียเกียรติ จะติดหนี้บุญคุณเขา 14. คิดริษยาเห็นแก่ตัวจัด คือเป็นคนใจแคบ ใครมาแนะนำอะไรก็รับไม่ได้ เกรงว่าเขาจะเหนือกว่าตัว เกรงว่าเขาจะดีกว่าตัว 15. มีนิสัยโอ้อวด ไปไหนๆก็คุยอวดว่าตัวดีตัวเก่ง พูด คุยอวดบ่อยๆเข้าก็จะเกิดความรู้สึกลึกๆในใจว่าตัวเองเก่งแล้วจึงไม่ยอมฟังคำเตือนของใคร 16. เป็นคนกระด้างมีมานะมาก เป็นคนชนิดคอกระด้าง คางแข็งมีทิฐิ ใครมาแนะนำตักเตือนอะไร ก็รับได้ยากจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านขึ้นทันที คอแข็งเชิดหน้า ใจปิดไม่ยอมรับฟัง วิธีฝึกให้เป็นคนว่าง่าย เมื่อเราทราบแล้วว่าเราเป็นคนว่ายาก ก็เพราะนิสัยไม่ดีทั้ง 16 ประการดัง ได้ กล่าวมาแล้ว ดังนั้นเพื่อจะให้ว่าเป็นคนว่าง่าย เราก็ต้องกำจัดนิสัยที่ไม่ดีทั้ง 16 ประการนั้นให้ทุเลาเบาบาง และหมดไปจากใจ ซึ่งทำได้คือ 1. มันนึกถึงโทษของความเป็นคนหัวดื้อว่ายาก ว่าทำให้ไม่สามารถรับเอาความดีจากใครๆได้ เหมือนคนเป็นอัมพาตแม้มีของดีรอบตัวก็หยิบเอามาใช้ไม่ได้ ถ้าหัวดื้อมากๆ ลงท้ายก็ไม่มีใครว่ายาก ก็ไม่มีใคร อยากว่ากล่าวตักเตือน ต้องโง่ทั้งชาติทำผิดเรื่อยไป 2. ฝึกให้เป็นคน มากด้วยความเคารพ มองคนในแง่ดี ใครมาแนะนำตักเตือน เราไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นึกขอบคุณเขาในใจ เพราะแสดงว่าเขามีความปรารถนาดีต่อเราจึงได้มาเตือน ไม่ว่าเรื่องที่เตือนนั้นจะต้องถูกต้องตามความเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม ให้รับฟังไว้ก่อน ไม่ด่วนเถียงหรือนึกดูหมิ่นเหยียดหยามเขา มันนึกถึงพุทธพจน์ที่ว่าผู้ชี้โทษ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ 3. ฝึกการปวารณาคือการ ออกปากยอมให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตน ไม่ว่าผู้นั้นจะมีอายุมากกว่าเท่ากันหรือน้อยกว่าก็ตาม ตัวอย่างเช่นพระภิกษุมีวินัยมีข้อหนึ่งอยู่ว่า ในวันออกพรรษาให้มีการประชุมกันของพระภิกษุทั้งพระผู้ใหญ่ และพระผู้น้อยในวันนั้นพระทุกรูปจะกล่าวคำปวารณากัน คืออนุญาตให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนตัวเอง ได้เรียกว่าวันมหาปวารณาหลักการนี้สามารถนำมาใช้กับคนทั่วไปได้ด้วยเช่น นำมาใช้ในหน่วยงานต่างๆหรือในครอบครัวซึ่งเมื่อทำบ่อยๆแล้วก็จะเกิดความเคยชินเป็นนิสัยเป็นการฝึกให้เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย 4. ต้องฝึกสมาธิให้มากๆเพื่อให้ใจผ่องใสหนักแน่นสามารถ ตรองคำ แนะนำสั่งสอนของผู้อื่นมีใจสงบเยือกเย็น พอที่จะพิจารณาข้อบกพร่องของตนเองและ ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคนหัวดื้อคนหัวดื้อในโลกนี้อาจแบ่งใหญ่ๆได้เป็น3ประเภทคือ 1. ดื้อเพราะความโง่หรือความขี้เกียจจัดเป็นพวกดื้อด้าน 2. ดื้อเพราะทิฏฐิมานะหลงตัวเองว่ารู้แล้ว จัดเป็นพวกดื้อดึง 3. ดื้อเพราะโทสะโกรธง่าย จัดเป็นพวกบ้า ในการปกครองคนหัวดื้อ ก็มีข้อพึงสังวรอยู่คือ 1. พวกดื้อด้าน คือดื้อเพราะฤทธิ์โง่หรือขี้เกียจนั้นพวกนี้ชอบรับคำสั่งหรือมีอะไรก็สั่งให้ไปให้ทำได้แต่ไม่ชอบฟังคำสอน เพราะฟังไม่รู้เรื่องบ้างขี้เกียจบ้าง 2. พวกดื้อดึงพวกนี้มีเวลาแววฉลาดอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่เฉลียว รู้แค่จุดใดจุดหนึ่งก็คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วคือไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้เวลาใช้งาน คนพวกนี้อย่าไปบังคับอย่าไปสั่งอย่างเดียวเขาจะไม่ค่อยยอมรับต้องค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายให้เข้าใจ พูดให้เข้าใจถึงประโยชน์ของงานที่ทำถ้าไม่ใช่คนมีทิฏฐิมาก จนเกินไปก็จะเข้าใจและรับทำไปได้และรับไปทำได้ แต่ถ้าใครหลงตัวจัดมาก พูดอย่างไรก็ไม่ฟังก็ต้องปล่อยไป 3. พวกบ้าคือพูดอะไรผิดหน่อยก็โกรธฉุนเฉียวปึงปังพวกนี้ยาก จะเอามาใช้ประโยชน์ได้รังแต่จะทำให้หมู่คณะแตกแยก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจิตแพทย์จัดการดีกว่า นอกจากนี้ยังมีข้อน่าสนใจอยู่อีกหน่อยว่าในการปกครองคนดื้อดึงนั้น ถ้าหากว่ากล่าวสั่งสอนในขั้นแรกว่าเขายังไม่ยอมฟังจะทำอย่างไรคำตอบก็คือในขั้นที่สองก็ให้ลงโทษอาจพักราชการตัดเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ตามความเหมาะสม ถ้าหากว่ายังไม่เชื่อฟังในทางพระพุทธศาสนามีวิธีแก้อยู่อย่างหนึ่งคือ ท่านใช้คำว่า ลงพรหมทัณฑ์บางแห่งเขาเรียกคว่ำบาตรดังมี เรียกคว่ำบาตร อานิสงส์การเป็นคนว่าง่าย 1. ทำให้เป็นคนมีเมตตาอยากแนะนำพร่ำสอนของคนทั้งหลาย 2. ทำให้ได้รับโอวาทอนุสาสนี 3. ทำให้ได้ธรรมะอันเป็นที่พึ่งแก่ตน 4. ทำให้ละโทษทั้งปวงได้ 5. ทำให้บรรลุคุณธรรมเบื้องสูงได้โดยง่าย ญาติโยมทั้งหลาย บุคคลควรเห็นผู้มีปัญญาที่คอยกล่าวคำขนาบชี้โทษของเราให้เห็นว่าเป็นดุจผู้ชี้บอกขุมทรัพย์ให้ ควรคบกับบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อคบแล้วย่อมมีแต่ดีฝ่ายเดียวไม่มีเลวเลย เจริญธรรมเจริญปัญญาขอเจริญพร